หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ พระที่หลายคนเชื่อว่าท่านไปนรกไปสวรรค์มาแล้วจริงๆ ท่านมีชื่อเดิมว่า พระราชพรหมยาน แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านไม่ใช่แค่พระเกจิ แต่เป็นพระอริยะ ผู้มีญาณหยั่งรู้ที่เล่าถึงโลกหลังความตายอย่างละเอียด จนศิษย์ทั่วประเทศต่างเคารพศรัทธา ท่านเคยเล่าว่าได้พบยมบาล ได้เห็นเทวดาและพระอินทร์ สอนธรรมะด้วยเหตุผล ไม่ยึดรูปแบบ ให้เรารู้จักพุทธะที่อยู่ในใจ คนจำนวนมากเชื่อว่าท่านมีอภิญญา แต่ท่านกลับถ่อมตัวเสมอว่า อย่าหลงอภินิหาร จงรู้ธรรมะให้เข้าใจ แล้วทุกอย่างจะพาเราไปพ้นทุกข์ ทุกวันนี้ถึงท่านละสังขารไปแล้ว แต่ชื่อของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำยังคงตราตรึงในหัวใจผู้แสวงบุญทั่วประเทศ